โอ้โหพี่น้องฮะ วันนี้น้าเล็กพามาดูสับปะรด พันตาของน้าเล็กนะ เป็นไงฮะ สวยงามมากๆเลย มาดูยามค่ำคืนกันหน่อยนะ นี่ ก็เป็น สับปะรดหนึ่งสายพันธุ์ที่ถือว่า มีลูก ออกตรงบริเวณ ตามตาต่างๆของหัวใหญ่ของเขานะ มีขนาดเท่าประมาณสักนิ้วมือ นะ ยื่นออกมาเนี่ย มันมีเยอะมากๆนะปกติ หน่อของ สับปะรดเนี่ยมันจะมีตรงนี้ตรงปลายยอด อันเดียว นอกนั้นตามตาต่างๆนี่ก็จะ ไม่ได้มี แบบนี้นะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็น นี่แหละ สับปะรดพันตานะ สวยงามฮะนะเล็กปลูกมาประมาณสัก สองปีนะถึงจะได้เห็นผลเนี่ย ปลูกทิ้งๆไว้นะไม่ได้ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะ เนี่ย ถึงได้ออกมาเป็นสีสันแบบนี้สวยงาม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่ปลูกแล้ว ออกผลให้ชมกันนะ มันไม่ได้ถึงพันหรอกนะแต่ว่ามันมีเยอะเกินเขาก็เลยเรียกว่า สับปะรดพันตาหรือว่าพญาพันตานะ นี่ ดูโดยรอบดู สวยงามมากๆเลย การปลูกก็ไม่ยากฮะ ก็เอา หน่อที่เกิดจากนี่แหละฮะตามตาต่างๆเนี่ย เอาไปปลูกนะ เอาไป ชำไว้ในดินนะปลูกในดินนะมันก็เกิดแบบนี้แหละ อันนี้นะเล็กก็ปลูกในกระถางนะเนี่ย มันก็สามารถที่จะ ออกลำต้นแบบนี้นะ แต่ว่านาเล็กปลูกแบบทิ้งขว้างก็เลยใช้เวลาประมาณสักสองปีนะถึงได้เห็น ดอกของเขาแบบนี้เห็น ผลของเขาแบบนี้ ก็เก็บมาฝากกันนะ เผื่อใคร อยากจะ หาไปปลูกบ้างนะ นี่ สับปะรดพันตา หรือพญาพันตา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ